นะ แผ่นปูนถล่มที่ถนนพระราม2เป็นเหตุสุดวิสัยเพราะเป็นการเสื่อมสภาพของเหล็กเส้น ผมฟังแล้วก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน นะมันกลายเป็นเรื่องสุดวิสัย ไม่ต้องมีใครรับผิดชอบไม่ต้องมีใครแก้ไขปรับปรุง พี่น้องประชาชนออกจากบ้านก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ เราไม่รู้ว่าจะมีแผ่นปูนจะมีหลังคา นะครับหรืออะไรต่างๆหล่นลงมาทับตัวเรารถเราก็ตัวใครตัวมันนะครับ สวัสดียามเช้าครับผมทนายเดชานะครับผมติดตามข่าวทางทีวีทุกช่อง มีเจ้าหน้าที่ด้านวิศวกรรม ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า นะ แผ่นปูนถล่มที่ถนนพระราม2เป็นเหตุสุดวิสัยเพราะเป็นการเสื่อมสภาพของเหล็กเส้น ผมฟังแล้วก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน นะมันกลายเป็นเรื่องสุดวิสัย ไม่ต้องมีใครรับผิดชอบไม่ต้องมีใครแก้ไขปรับปรุง พี่น้องประชาชนออกจากบ้านก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ เราไม่รู้ว่าจะมีแผ่นปูนจะมีหลังคา นะครับหรืออะไรต่างๆหล่นลงมาทับตัวเรารถเรา ก็ตัวใครตัวมันนะครับอยู่ประเทศไทยมันก็ต้อง อยู่ในความเสี่ยงแบบนี้ นะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับแผ่นปูนร่วงมาแต่บอกเป็นเหตุสุดวิสัยก็เท่ากับว่าไม่มีใครต้องรับผิดชอบ เราจะอยู่กันแบบนี้แหละครับประเทศไทย นะครับ อยากจะให้หน่วยงานราชการให้ความสำคัญกับชีวิตคน นะครับมากกว่าอย่างอื่นนะครับนะ ฝากไว้แค่นี้ครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยจุกรูจุกรูจากทีมงานทนายคลายทุกข์ สวัสดีครับ นะครับกรณีวันนี้ผมดูข่าว นะครับมีเจ้าที่เกี่ยวกับเรื่องวิศวกรรมสถานเนี่ย ให้สัมภาษณ์ทำนองว่าแผ่นปูนถล่มลงมาแล้วก็มีคนตายและคนเจ็บที่ถนนพระราม2เนี่ยสมุทรสาครเนี่ยนะครับเป็นเหตุสุดวิสัย นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเหตุสุดวิสัย คนเจ็บคนตายก็ตายฟรีทรัพย์สินก็เสียหายฟรีเพราะหลักกฎหมายเนี่ยคำว่าเหตุสุดวิสัยเนี่ยหมายถึงเป็นเหตุที่ไม่สามารถป้องกันได้ถึงแม้จะใช้ความระมัดระวังตามสมควรแล้ว นะแต่ถ้าถามผมนะครับกรณีนี้ผมว่ามันไม่ใช่เหตุสุดวิสัยมันน่าจะเป็นเรื่องการกระทำโดยประมาท เพราะในเมื่อคุณจะซ่อมสะพานสะพานมันมีปัญหาชำรุด นะครับคุณก็ย่อมจะเล็งเห็นแล้วว่ามันน่าจะเกิดอันตรายต่อพี่น้องประชาชนที่ขับรถผ่านไปมาคุณก็น่าจะปิดกั้นถนนแต่คุณไม่ทำความเห็นผมส่วนตัวนะผมว่ามันไม่ใช่เหตุสุดวิสัย มันเป็นเรื่องของการประมาทเพราะฉะนั้น คุณจะต้องรับผิดชอบทั้งหน่วยงานของรัฐและบริษัทเอกชนที่รับเหมาก่อสร้าง ครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก
Kick.